ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ราชามหากาพย์แห่งการต่อสู้นะครับ ก็มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะครับ ว่าชื่อที่แท้จริงของมันชื่ออะไรนะครับ ก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วกัน นะครับ โอเค ซึ่งอันนี้นะผมจะเป็นการที่ผมเนี่ยจะมานั่งเล่นเกมนี้นะครับ ทำไมทหารมันใส่เสื้อแปลกๆวะ ช่างมันนะครับ ก็คือวันนี้นะครับผม เรานะครับจะมาเอาทหารของเราเนี่ย ไปปะทะกับยักษ์นะครับ245ตัว ทหารของเรานะคะอยู่ทีมสีฟ้านะครับผม อยู่เป็นกลุ่มเด้อ แล้วก็ยักษ์นะครับ ที่มากันเป็นระเบียบเรียบร้อยเหลือเกิน นะครับ ประมาณเท่านี้ นะครับผม นี่ครับผม ก็คือยักษ์นะครับ ที่จะมาบุกจู่โจมนะครับทหารของเรานะครับ วันลุย ดูดิว่าทหารของเราเนี่ยจะสู้มันไหวไหมนะครับ ผมดูทรงแล้วไม่น่าไหวอ่ะดูดิโดนตบกระจุยเลย นี่นะครับแล้วส่วนตัวอะไรที่ตายลงไปนะครับ ร่างกายจะเหมือนโดนปัตตภีสูบลงไปนะครับผม เหมือนโดนนรกสูบนั่นแหละ ดูสิทุกคนโดนปัดกระจุยเลยอะนะครับ โดนตบแบบตบแล้วตบอีก นะครับ เอ้าโฆษณา เฮ้ยแต่ผมชอบเกมนี้ว่าแบบลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ก็คือถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสมา แบบมันติดตั้งให้แล้วนะถ้ามีโอกาสที่มันติดตั้งให้แล้วเนี่ยจะเอามาแบบ เอาอาจคลิปให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็มีอีกหลายเกมเลยนะครับที่ผมไปลงทะเบียนไว้นะ เพื่ออะไร เพราะว่าผมอยาก อัดคลิปที่เกมมันสวยๆนะครับผมเกมดีๆนั่นแหละ คือผมก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบ เครียดเกินไปไง คือเกมที่ผมเล่นนะมันมีแต่เกมเด็กน้อยเล่นเว้ย แต่ไส้กรอกยิงปืนนี่ไม่เด็กน้อยนะ ก็คือส่วนของไส้กรอกยิงปืนนะผมชอบมากเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะทำไมแบบ ผมต้องอัดคลิปที่มันเป็นเกมเด็กน้อยลงด้วยอ่ะคืนนี้ไม่ได้ด่าแบบ PUBG นะไม่ได้ด่า PUBG ไส้กรอก คืออยากรู้ว่าทำไมแบบ ต้องประดิษฐ์ออกมาเป็นไส้กรอก ผมก็โง่แล้วเกิน ก็คือเกมมันบอกอยู่นะครับว่าเป็น PUBG ไส้กรอกก็ต้องเป็นไส้กรอกอยู่แล้ว อ่ะทุกคนผมจะจัดการแข่งขันนะครับดวลพ่อมดขึ้น การแข่งขันดวลพ่อมดกัน นะครับ พ่อมดฝั่งไหนแตกก่อนฝ่ายนั้นแพ้นะครับผม แต่เพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อเกินไปนะครับ เอาอาวุธหนักด้วยนะครับผม ไม่ให้มันน่าเบื่อเกินไปไง แล้วก็ทหารช้างนะครับประมาณ5ตัว นี่ประมาณนี้ เราก็จะเอาทหารม้าของเราใส่ลงไปด้วยเป็นทหารธนูที่อยู่บนม้านะครับผม และเพื่อมันไม่ให้น่าเบื่อเกินไปนะครับ ใส่ลงไปให้หมดอ่ะมีอะไรใส่ให้หมดอ่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใส่ตรงนี้นะ ให้มันปะทะกันให้ดีสุดนะครับผม มาครับทุกคน ศึกการปะทะกันนะครับ ของเราผู้พิทักษ์ทั้งหมดทั้งหลายมวลแม่นะครับ และแม่มวลนะ นี่คือศึกปะทะกันที่โคตรจะดูเดือดเลย นะครับผม ไปเริ่มวางทหาร เริ่มวางทหารลงในจุดที่ควรวาง เดี๋ยวจะไปทำการบ้านต่อแล้วทุกคน เพราะว่าผมมีการบ้านนะครับก็เป็นมาตราแม่กล แม่โกอะไรประมาณนี้เนาะเป็น การบ้านมาตราตัวสะกดนะครับ ก็จะทำ การบ้านต่อ ควรกะจะทำการบ้านต่อแหละ ก็คือเอาเวลามาอัดคลิปเนี้ยการบ้านยังไงก็ปั่นไม่ทันอ่ะทำกันทันแบบทำคลิปทั้งวัน อ่ะเดี๋ยวไปทำการบ้านต่อเลย โอ้โหสังคมศึกษา เฉียบ ผมเจอสังคมศึกษาทุกคน เอาว่าสังคมศึกษา โอเคทุกคน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็คือผมอัดคลิปนานไม่ได้ครับ มีการบ้านเสริม บ๊ายบาย